สวัสดีจ้า พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ไก่พามาเฮ็ดสเต็กคอหมูย่างให้คุณสามีคุณลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอส เดือดบุบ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 เลยพี่น้องเลย ส่วนมันฝรั่งก็ทำเสร็จแล้ว นี่จะเป็นบรูนซอสนะจ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นบรูนซอสพี่น้อง เพราะว่าน้องพอลิน่าเพิ่นมักกินบรูนซอส ก็จะได้ยินเสียงลมวือวือวีวีแน่เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย คอหมูย่างหอมๆ แม่กินบ่คอหมูย่าง หรือจะกินทอดปลาซิว กินทอดปลาซิว <laughs> หมูไม่กินใช่ไหม กะแซ่บกะแซ่บหมักอย่างดีหมัก
แม่ย่างให้อยู่บ่กินแต่ว่าจะยืน เอาไปกินออก
เอา มึงดู แนวขีบนี้บ่ขีบได้มักง่าย <laughs> นี่จะเป็นซอสพี่น้อง ไก่หมักไว้เด้หมักไว้แต่เมื่อเช้านี้ หอมฉุย ของสามีกับลูกน้องพอลิน่านี่กินซ้ำตะออดเลยเด้พี่น้อง จะคล้ายๆว่าไอ้น้องพอลิน่าก็จะเป็นคล้ายๆว่าเลยครึ่งมาหน่อยนึงแต่ออดก็จะเป็นชิ้นครึ่งจังซี้นะ เปิดไฟอ่ะ ซอสเราก็พร้อมแล้ว เปิดไฟอ่อนๆไว้รอหมูสุก เดี๋ยวไก่ก็จะมาจัดจานให้คุณสามีก่อนนะคะ มันฝรั่ง แครอท ผักกาดขาว ลวกพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูใส่ หมูใส่แล้วเราก็จะราดด้วยซอสนะจ๊ะ ราดด้วยซอสพี่น้อง ราดด้วยซอส ฉ่ำๆ อันนี้ของคุณสามี ใส่ซอสลงไปข้างล่าง นี่เสร็จแล้วจ้า คุณสามี ลาวมักซอสหลายๆ พี่น้อง เสร็จแล้ว ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝรั่งเขากินง่ายๆ ตั๊ว ก็จะมีพริกไทย ของตาออดเราก็จะเพิ่มพริกไทย ก็สิสั่นๆ แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไก่ซีดพริกไทย ส่วนของน้องพาวลิน่า เดี๋ยวไก่สิหั่นพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิหั่น ของน้องพาวลิน่าไก่ก็จะหั่นให้
ป๊าด เป็นตาแซ่บแท้
ซิมบ่ ไก่ก็ซิมคือกัน แซ่บบ่
แซ่บ ออกเค็มๆ นิดๆ
ผักใส่เกลือ เขาบ่ใส่อีหยังหลายดอก เขาขอกินกับซอส เขากินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวนี่พอดีกับนี่ บ่เค็มเลยเนี่ย พอดีน่ะ ทางนอกรสชาติหนึ่ง ทางในรสชาติจืด นัว
เอาอีกไหม
แค่ดูก็น่าทานแล้ว
<laughs>
Jag tycker det är
โอ้ย วิหารนี้มาก
Paulina.
นี่ไงพอลีน่า ป๊าป๊า
Må ha noe
โอ้
นี่มันฝรั่งปลูกเอง น้องพอลีน่าเพิ่นต้องหั่นให้เพิ่น เราหั่นเองบ่ได้
ราดด้วยซอส
แต่มึงเด้อ คันแม่นอันนี้แกสิปิ้นแล้ว
จะไปเฮ็ดจั่งใดเป็นมันเลยควยขวางเนาะ
จังซี่ล่ะ อัน แกจังบ่ค่อย อัน ถ่ายลง อิหยังลงคลิป เวลาเฮ็ดกับข้าว
โอ้ย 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 โอ้ย
มันเป็นเคียงๆ แหมเนาะ ของพอลีน่าแล้วมักซอสหลายๆ ราดไปโลด
ว่าไปไหนมันยอกกัน โอ้ เป็น
เสร็จแล้ว
เป็นตาแซ่บ
สต็อป มองแดงๆ เลย
เห็นไหม
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินเนื้อจุ่ม หมูจุ่มนำไก่จ้ะ อันนี้จะเป็นเนื้อ อันนี้จะเป็นหมู อันนี้จะเป็นปลาแซลมอนของน้องพอลลีน่า นี่ก็จะปลาอหย่างนี่ ปลาดอนนี่ติ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม พี่น้อง น้ำจิ้มหมูจุ่ม น้ำจิ้มหมูจุ่มแซ่บๆ มาจ้ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปูอัดพี่น้อง อันนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกกับกุ้ง ปลาหมึกกับกุ้งนะจ๊ะ อันนี้กุ้งล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย แล้วก็อันนี้ <laughs> หม้อ นี่จะเป็นผัก ปลาหมึกพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ลูกชายไก่มักปลาหมึก วันนี้มีทั้งย่างนะคะ ทั้งย่างทั้งจุ่ม อันนี้จะเป็นหม้อ อันนี้จะเป็นย่างได้เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าไก่ยังบ่เอามาวางไว้ เพราะว่าไก่แยกหม้อย่างต่างหาก อันนี้ก็จะเป็นหม้อย่าง มีทั้งย่างทั้งจุ่มนะคะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า เตรียมโต๊ะแล้ว มาจ้า นี่จะผัก จะมีผัก มีเห็ด มีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทอง เห็ดอันนั้นอันนี้ <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้า ตอนนี้ก็กำลังรอ รอน้องพอลิน่าเลิกจากโรงเรียนพี่น้อง มีทั้งย่างมีทั้งจุ่มนะคะ มันฝรั่งต้มอยู่บ่ทันได้แล้วพี่น้อง ก็จะมีซอสพร้อม ก็จะมีของฝรั่งพร้อมนะจ๊ะ นี่จะเป็นปลา ปลาทะเลไก่มักกินพี่น้อง มาเด้อ น้ำจิ้มแซ่บๆ เบิ่งเนื้อพี่น้อง เนื้องามงามนะ แซ่บๆ นำไก่เด้อจ้ามื้อนี้ ปาร์ตี้ครอบครัว